โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผม KWwg ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครคาเวนดิชร่างใหม่นะครับก็คือหรือว่าฮาคุบะนั่นเองนะครับผมสืบเนื่องจากคลิปที่เราเที่ยวสุ่มกาชากัน 5,000 เพชรนะครับผม ก็ เราก็ได้เวล100มาทั้งคู่นะครับน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผมโดยที่ skill ผมของอัพไม่เต็มนะครับขออภัยด้วยนะอัพได้แค่เลเวล3เองนะครับผม ก็ฮาคุบะนะครับมาในร่างของสายวิ่งสีฟ้านะครับผมคาไมทาจิแห่งรอมเมลนะครับผมก็ skill ที่1ครับผมจะอ่านเลเวล3นะ skill พลังโจมตี57นะครับ โจมตีต่อเนื่องสูงสุด9ครั้งอัตราการเกิดสลบสั้น 50% ระยะเวลาของผลสลบ3วิ skill พลังโจมตี14อัตราการเกิดสลบยาว 100% ระยะเวลาของผลสลบยาว7วินาทีอัตราการเกิดสลบยาว 50% cooldown 27วินาทีครับผม skill นี้ครับจะเป็น skill ที่คาเวนดิสนะครับหรือว่าฮาคุบะเนี่ย warp ไปนะครับแล้วจะไป ฟันศัตรูรัวๆเป็นวงกว้างนะครับซึ่ง skill ทั้งสอง skill เป็น skill ที่หลบยากมากนะครับ skill ที่2ครับเป็น skill ที่ฮาคุบะจะพุ่งไปนะครับแล้วก็จะฟันศัตรูด้วยความรวดเร็วนะครับผม เลเวล3นะครับ skill พลังโจมตี501นะครับอัตราการเกิดสลบ 100% นะครับระยะเวลานะครับ7วินาที7วินาที cooldown 36วินะครับผม ตอนที่พรรคพวกในทีมตัวเองหรือศัตรูถูก KO จะย่นเวลา cooldown skill 1นะครับก็คือ skill นี้ 20% เลยนะครับผม ไม่มึนงงไม่ล้มลงเมื่อชิงสมบัตินะครับผมเป็นตัวละครที่ดึงธงเหนียวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็ทำให้สถานะหมดสติไร้ผลเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80% นะครับย้ำว่ามากกว่า 80% นะฮะ เราจะไม่หมดสตินะครับผม แล้วก็หลังจากเกิด skill 1จะไม่มึนงงและล้มลงในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผม แล้วก็ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 100% เลยนะครับและย่นเวลา cooldown ของ skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อเกียรติสมบัติมากกว่า 50% ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับผม แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 10% นะครับเมื่อทำให้ศัตรู อยู่ในสถานะหมดสตินะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% นะครับเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูแล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับนะครับและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรู ไร้ผลนะครับและความเสียหายจากศัตรู ธาตุ ได้เปรียบ ลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80% นะครับผม โอเคประมาณนี้เลยครับสำหรับ trait ของฮาคุบะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยนะครับว่าเขาจะโหดสักขนาดไหนไปดูเลยครับผม โอเคครับผมตาแรกนะครับทีมเรามีหนวดดำด้วยนะเอ้ยอีเวนต์เกมเมอร์ฮะหนวดดำ ทีมศัตรูน่าจะเป็น bot นะครับโอเค bot ทั้งทีมเลยผมจำชื่อ bot ได้นะครับผมไม่เป็นไรถึงจะเป็น bot เราก็จะเล่นนะครับผม ซึ่งอีก2คลิปน่าจะเป็นตัวละครดอนชิงเจียวแล้วก็กังฟูนะครับผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วนะครับผมจะพยายามทำคลิป ให้ทุกคนดูอย่างรวดเร็วนะครับผมมา ไปครับผม ซึ่งผมสนใจเป็นกังฟูมากๆเลยไอ้กังฟูพยูนนั้นอะ ผมมองว่ามันค่อนข้าง skill ค่อนข้างงงอยู่นะ trade มันอะ โอเคเดี๋ยวดูคาเวนดิสก่อนนะผม อันนี้เราจะไม่ใช้ skill นะครับผมเราจะตีปกติแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นการ warp ไปตีแบบนี้เลยครับผมแต่เสียดายที่ไม่โดนเอ้าโดนเฉยจังหวะสุดท้ายมันจะเป็นวงกว้างนะครับผมแล้วก็พุ่งไปปิ้งแบบนี้ครับผม โอเค เป็นตัวละครที่ดึงธงเหนียวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ โอเค ไปไหนครับไปไหนครับอุ้ยโดนแย่งค่าครับเนี่ย จังหวะสุดท้ายครับผมมันจะเป็นจังหวะที่ตีวงค่อนข้างกว้างนะครับผม โอเคน่าจะชนะครับผมโอเคชนะครับผมเดี๋ยวไปดูตาที่2กันเลย โอเคครับตาที่2นะครับโอ้โหทีมเรา โอเคทีมเรา ก็สมกับแรงนะครับผมไม่ได้เก่งมากนะครับศัตรูนะฮะ ศัตรูก็เป็นบอทเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ผมค่อนข้างชอบโมเดลคาเวนดิสนะมันค่อนข้างสวยเลยเกมนี้มันทำโมเดลสวย ฮาคุบะก็โมเดลเท่นะ แต่ว่าถ้าอยากเอาสง่าจริงๆอะโมเดลคาเวนดิสร่างแรกสวยกว่า มันแบบมันเท่อะมันแบบมันเป็นเหมือนเจ้าชายเลยมันใส่หมวกแต่ฮาคุบะมันก็เท่อีกแบบหนึ่งของมันนะ ก็เท่หมดแหละคาเวนดิสนะถ้าเป็นคาเวนดิสก็คือเท่หมดเลยนะฮะ เดิมทีมันมีความหล่อเป็นทุนอยู่แล้วนะฮะ ว้าไป นี่ครับรัวๆครับรัวๆครับ อุ้ยเสียดายจังหวะสุดท้ายไม่โดนครับ โอเคเหมือนถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้แล้วจะย่นเวลา cooldown skill 1ด้วยนะ โอเค จัดการเลยแล้วกัน เรียบร้อยเก็บ2ฮะ เนี่ย คือผมเล่นเป็นสายมันเลยก็ได้อะเอาจริงๆอะ คือ skill มันแบบ โอ้โหมันตีแรงนะมันเป็นสายวิ่งที่ตีแรงนะฮะ ตีแรงแล้วก็ดึงธงเหนียวแต่ว่าเสียดายตรงที่มันสู้แชงไม่ได้นี่แหละ ถ้าเจอแชงปุ๊บคือตายอย่างเดียวเลย และก็เป็นอีกหนึ่งสายวิ่งในประวัติศาสตร์นะครับผมแห่งยุค4 ปีเลยนะครับที่ เรียกว่ายุค4 ปีไม่ได้ต้องเรียกว่ายุค3 ปีขึ้นไปเลยที่เป็นสายวิ่งที่ดึงธงและเลือดไม่เด้งนะฮะโอเคก็เดี๋ยวไปดูตาที่3กันเลย โอเคครับตาที่3ครั้งนี้ค่าพลังทีมแม่งโคตรสูงเลยแล้วก็มีแบบฟรี EX ด้วยนะครับผม ขอโอ้โหศัตรูบอทอีกแล้วอะ อยากเจอศัตรูที่เป็นคนนะทุกคนไม่อยากเจอศัตรูที่เป็นบอทเลยอะ แต่ด้วยสภาพแรงแล้วเราเลือกไม่ได้นะฮะโอเค เราจะเล่นกับศัตรูที่เป็นบอทแล้วกัน เดี๋ยวเราไปธงกลางนะครับเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็น ID ดองเลยนะเพิ่งเปิดไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะทุกคน ก็อาจจะแรงต่ำนะครับผม โอเค ฟันไปฟันไปส่งจังหวะตายเนี่ยมันแบบมันสู้ง่ายอ่ะ เดี๋ยวดูนะดึงธงแล้วเด้งไม่เด้งเลือดนะครับ เนี่ย คือ อย่างที่เห็นนะครับ สายวิ่งนะครับ ตัวใหม่ๆ ที่เขาอัพมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Legend หรือตัวธรรมดานะครับ ส่วนมากเลยนะครับ จะเป็นตัวละครที่ดึงธงแล้วเด้งเลือดนะครับ แต่ฮาคุบะไม่เด้งเลือดเฉยนะครับผม <laughs> ผมก็งงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตาที่ 4 กันเลยครับผม โอเคครับผมตาสุดท้ายนะครับ โอเค ตานี้ไม่มี bot อยู่นะครับ ตาทีมเราอะส่วนทีมศัตรูก็ bot ทั้งทีมครับ แต่ว่าเป็น bot ที่ยกระดับความเก่งขึ้นมานะครับ มีฟี่ EX ด้วยนะครับ มาดูกันว่าเราจะสู้ bot พวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ ขออภัยด้วยถ้าเกิด ID นี้เหรียญมันจะเน่าๆนะครับ เพราะมันเป็น ID ดองเพชรนะครับ ก็เพิ่งจะทำอะไรวันนี้ครั้งแรกนะครับผม ออฟเหรียญก็มีนิดเดียวนะครับผมก็ทำให้แบบยัดได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกการยัดออฟเหรียญด้วยนะครับ ต้อง rank 8ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ผม rank 6เองนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับ skill มันไกลแค่ไหนนะนี่ครับผม warp จากอีกฝั่งไปอีกฝั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบอก อุ้ยดูดิมันติดสลบกัน แล้วก็ combo ไปดี คลิปนี้อาจจะงัดประสิทธิภาพออกมาไม่100%เพราะว่าเรา rank ต่ำแล้วก็เจอแต่ bot นะ เพิ่งจะมางัดประสิทธิภาพกันครั้งเนี้ยครั้งแรก เฮ้ย โอ้โหทุกคนเฮ้ยถ้าเกิดเราตลบไปข้างหลังโดฟาได้ปะหลังโลโดฟามันน่าจะไม่ได้นะครับผม คือผมชอบนะไอตัวเนี้ย skill มันค่อนข้างไกลนะครับผมเดี๋ยวผมหนีก่อนเดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูจากไกลๆนะครับ ว่าจะไกลแค่ไหนสนิกแมนจะไปไหนเนี่ยมันสามารถข้ามฝั่งได้แน่ๆนะครับผมเดี๋ยวดูนะ ผมจะข้ามไปหาโดฟาเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้นะแล้วจะข้ามไปหาโดฟาเนี่ยเห็นไหมมันมาถึงครับทุกคน มันมาถึงนะฮะทำไปเล่นไป มันกระตุกทุกคนโอเคโซโลโซโลเหรอโซโลเหรอโซโลเหรอโอเค มันมาถึงนะครับ skill มันไกลมากนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยครับ ความไกลของ skill มันนะ และก็ความโหดของมันก็ประมาณนี้เลยสำหรับคาเวนดิสเวล100นะครับผมนี่เลยสำหรับตัวละครฮาคุบะนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ อยากให้ผมทำคลิปสุ่มกาชาตัวอะไรต่อไปคอมเมนต์บอกได้ แต่ผมจะไม่สุ่มหนวดดำแน่นอนครับผม แล้วผมก็ทำตามสัญญา ผมหวังว่าผมจะเก็บไว้สุ่ม Legend เดือนหน้านะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ผมจะดองไว้ไหวหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะสุ่มแบบถ้าเกิดมีตัว step มาผมอาจจะสุ่มแบบ2 roll แล้วก็พอนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามีเศษทองอยู่500นะครับผมเราสามารถยัดให้เขาเป็น5ดาวได้แน่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จริงๆผมก็อยากเก็บเอาไว้ทำคลิป Legend นะเพราะ Legend แม่งหายากแต่เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับผมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ